ใช้โช้คอีจิกด้วย
จอปู จอปูภาคเหนือ
วินิตวาสยศครับไฮวินทีม นี่นะครับ ขับให้กับไฮวินมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับวินิตวาสยศ ใครสนใจวินดีๆนะครับใครสนใจวินมาตรฐาน ใครที่สนใจวินระดับ เรียกว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้นะครับก็ติดต่อที่วินิตวาสยศได้
วินไฟฟ้าไม่ใช่เหรอเออ
ไฮวินทีมครับไฮวินวิน อันดับต้นๆของเมืองไทยไฮวิน เจอกับเก้าสิบเจ็ดครับเจอเกียรติเสือทองคำพีทีโฟมาทีม นักแข่งจากนู่นเลยครับอุตรดิตถ์ครับเจอเกียรติเสือทองคำหรือเจ้าน้องนิว น้องนิวนี่เป็นลูกชายของเสียตีครับอยู่อุตรดิตถ์ เบิกเกียรติเสือทองคำและในการแข่งขันสิบเซียนนี่ก็มาทำการแข่งขันด้วยสำหรับ ฝีไม้ลายมือดีครับ แผ่วไม่ได้ครับเต็มนี้บอกแล้วว่าตั้งแต่เอ็นแรกนี่แผ่วไม่ได้นะครับ มันมีโอกาสทั้งนั้นนะครับ หกคันนะครับยังไงแผ่วไม่ได้นะครับ ต้องหนีตายอย่างเดียวครับ ทีนี้ว่าจะย้อนทำไมวิ่งช้าไปหรือเปล่า วันนี้ทำไมวินิจแผ่วๆไป ไม่ชอบฝนหรือเปล่าฝนตกตกเลย มาดูนะครับปลายสนาม ไล่เกมขึ้นไปได้หรือเปล่าวินิตต้องเติมมาเล่นได้หรือเปล่า ต้องไล่เกมนะครับ ลื่นนะครับไม่กล้าไปเร็วเดี๋ยวคุมรถไม่อยู่ สไตล์แบบนี้กลัวคุมรถไม่อยู่ครับ พี ดี ที เข้ามาก่อนนะครับ พี ดี ที เข้ามาก่อน วินิตเข้ามาตามหลังมาแต่ก็ต้องไวนะครับต้องไวสักนิดหนึ่ง ไอโอนะครับ
ไม่เป็นไรวินิตไม่
พี ที โฟมาทีม เกิดเกียรติในรอบนี้ต้องวิ่งแบบหนีตายแล้ว เกิดเกียรติทองคำครับพีทีโฟมาทีม เจอกับหมายเลขสิบแปดวินิตวาสยศครับ ไอวินทีมอีพิกโชค วี ไอ พี สติ๊กเกอร์ วินิตวาสยศ ที่ไหนมีสนามแข่งแกลากไปแข่งทุกสนามครับสำหรับวินิตวาสยศจากไอวินทีม ตาหลอกไปแล้วครับ วินิตวาสยศในรอบที่สองหรือในเอฟสลับนี่ ขับดีกว่าเอแรกนะครับ เปิดเกมออกไปนี่ ชนเหมือนกันครับชนทะเลาะกันไปเหมือนกัน ต้องทำในรอบนี้ต้องทำแบบนี้ตายแล้วนะครับ รอบแรกทำไว้ไม่ดี นิวเกิดทองคำนี่จากพีทีโคมาทีม นักแข่งจากอุตรดิตถ์ อ้าวสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนี่วินิตวาสยศ ไม่ได้เอามาใช้ ไม่ได้เอามาใช้แต่หล่นไม่เป็นไรแต่อย่าไปโดนที่ปิ้นขาดมันเป็นผลเหมือนกัน ให้ทีมงานใช้ ออกไปติดเหมือนกันครับ ต่อติดขึ้นไปเหมือนกัน วินิตวาสยศ ไอวินทีมครับอีลิกโชค วี พี สติ๊กเกอร์ มาลอย เป่าวินิตเป่า สไตล์แกต้องอย่างนี้เจอเนินไม่ได้เจอเนินแกโดดเจอเนินแกโดดใส่เลย โอ้ย วินิตเอ้ยเจอเนินเป็นโดดเจอเนินเป็นโดด ลง โทษทีหนึ่งข้ามชื่อไปนิดนึง หมายเลขสิบแปดครับวินิตวาสยศไฮวินทีมอีลิกโชค วี ไอ พี สติ๊กเกอร์ เจอกับฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลครับทิวเล็ก ของวง สุพิษสี่สี่ของแก่นออฟโรด วินิตวาสยศหมายเลขสิบแปดนะครับ ไฮวินทีมครับ ที่มาแรงที่สุดของเมืองไทยตอนนี้ต้องไฮวิน วินิตวาสยศ มาเปิดเกมตรงนี้ดิ วินิตนี่ เกมได้เหมือนกัน
อย่าใต้ล่าง
เจอกับใครไม่เจอมาเจอกับนิวเล็กด้วยนะครับ ขับดูเหมือนกันครับนิวเล็กนี่ วินิตนี่แปะเข้าไปยังตามไม่ทันครับ แต่ท้ายก็ยังตามไม่ทัน ไปเสียจังหวะอีกหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับไฮวิน ไปเกมแล้วครับ เข้ามาก่อนนะครับสำหรับทิวเล็ก สิทธิชัยและวัชชัยไพศาล
ครับวินิตวาสยศครับจะเจอกับแชมป์ในสนามที่แล้วโชติสินรัตนวราหาครับ
วินิตวาสยศธงโบกสะบัดอยู่บ้านบนหลังคาเขียวแดงนะครับสัญลักษณ์ไฮวิน วินิตวาสยศครับมาทำการแข่งขันในรายการออฟโรดที่หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะบู๊ดุเดือดด้วยแต่
เจอใครไม่
หมายเลขเก้าของเรา
โชติรัตนวราหาครับนักแข่งพลังประตูคนนี้ ฉายามีตันจีโรบัสสีฟ้าเล่นไดโนเจอเซฟประตูหญิงตามต้นเล่นนิดโผล่นายแรงพรบห้าเองครับ
เอา เที่ยวนี้ไฮวินครับ เบอร์เก้าผมก็เป็นห่วงไม่อยากจะบรรยาย
เชียร์กันไม่ลงคู่นี้เอาเหมือเหมือครับคู่นี้เอาไปเหมือเหมือตรงนี้ดูจากโอเคโชติรัตนวราขยับขึ้นมาได้นิดหนึ่งวินิตวาสยศพยายามจะต้องต้องไล่กู้ชื่อไฮวินกลับมาให้ได้ มวยตรงนี้ครับโชติยังได้เปรียบอยู่ ขยับมาเลยนะครับ
ต่อเนื่องหรือเปล่า เกมหรือเปล่า ปล่อยก่อนนะครับแต่นี้วินิตวาสยศไม่เคยขับตามหลังใครขนาดนี้นะครับความกดดันนี้นะครับสำหรับวินิตวาสยศ เปิดตรงนี้ได้มา เอามาต่อติดหรือเปล่า
เอาละครับเสียงมาจากเสียงมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าโชติสิงห์เข้ารอบมีติดไปลงครับ
ติดไปลงคือต้องไปเก็บค่าเต็นท์ให้ครบก่อน
โอ้โหสบายสบายตรงนี้ครับโชติสิงห์ยังยังมีรถมาแล้วครับวิ่งตีมาแล้วตรงนี้
วินิจนะครับขวดขึ้นมาได้หรือเปล่าเปิดตรงนี้มาเกมจะเป็นของโชติสิงห์รัตนวราหะอยู่นะครับ
โชติสิงห์รัตนวราหะสนามนี้มากับโคเรเวอร์กับลงศักดิ์รัตนกุศลนะครับ
อย่างไรครับวินิจแอลไปครับ วินิจแอลไปหรือเปล่า แอลไปหรือเปล่า วินิจยังไงแผ่วไปนะครับแผ่วออกไป
วินิต วินิตต้องเติมนะครับตรงนี้ไล่เข้ามาในขณะที่เจ้าตอมโชติสิงห์ตอนนี้น่าจะคนละ
ยัง เกมยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ ไอ้น้อง โอ้นะวินิจแต่ผู้ชายเจ้าปอม ยังไงอยากจะเชียร์ทั้งคู่ให้เข้าไปอยู่ในรอบลึกๆเลย แต่มาเจอกันเองในรอบนี้ก่อน
แต่ไม่ได้ครับตรงนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะเข้ามาในรอบสุดท้าย
ต้องเติมตรงนี้ครับในขณะนี้เรียกว่าเกม ปีนี้แกได้โอเมก้าสามจากประตูไปนี่รู้สึกแกขับ
ขับนิ่งขึ้นปีนี้ต้องเรียกว่านักแข่งพลังประตูจริงๆ
แกได้ปลาทูไปนี่แกนิ่งเลยครับนะ
ตรงนี้
สมองแกดี
เปลี่ยนปีหน้าเปลี่ยนเป็นประเด็นนะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะสำหรับพี่น้องชาวภาคเหนือ ยังไง
ได้แล้วได้หรือเปล่าแล้วเราคุยกันได้แล้ว เอาไหมได้ไหมจับบอมบอมต้องหนีครับตรงนี้วัดกันที่โคไดเวอร์กันเลยดีกว่าครับสำหรับกนกศักดิ์รัตนกุศลหรือว่าจะเป็นอมรินทร์อัครทวีครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับตรงนี้กนกศักดิ์ลงมา
ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า
สบายสบาย
โอ้ไม่ทันครับปอมเข้าไปนะครับ